แลดูปี่ที่เป่าเล่าก็หาย นางยักษ์ร้ายรู้ว่าพากันนี้ เสียน้ำใจในอารมณ์ไม่สมประดี สองมือตีอกตูมฟูมน้ำตา ลงกลิ้งเกลือกเสือกรายร้องไห้โร เสียงโฮดังก้องห้องคูหา พระรูปหล่อพ่อคุณของเมียอา ควรหรือมาทิ้งขว้างมองมางเมีย ทั้งลูกน้อยกรอยใจไปด้วยเล่า เหมือนควักเอาดวงใจน้องไปเสีย น้องร้อนรุ่มกลุ่มใจดังไฟเลีย ทูลหัวเมียช่างไม่ไหวอะไรเลย ถึงแปดปีนี่แล้วไม่แคล้วคลาด เคยร่วมอาจอบอุ่นพ่อคุณเอ๋ย ตั้งแต่นี้น้องจะได้ผู้ใดเชย เหมือนพระเคยคู่เคียงเมื่อเที่ยงคืน เสียแรงรักหนักหนาอุตส่าห์ถนอม สู้อดออมสารพัดไม่ขัดขืน ช่างกะไร ใจจืดไม่ยืดยืน นางสะอื้นอาปากจนรากเรอ ด้วยแรงน้อยถอยทบสลบหลับ แล้วก็กราบพลิกฟื้นตื่นพเยอ ร้องเรียกลูกผัวเพื่อนเพื่อนละเมอ ไม่เห็นเธอทอดกายดังวายปราณ พระกามโมกหมกมุ่นหุ่นพิโรธ กำลังโกรธกับแรงกำแหงหัน ประหลาดใจ ใครน้อมาก่อการ ช่างคิดอ่านเอาคู่ของกูไป ศิลานี้ที่มนุษย์จะเปิดนั้น สักหมื่นพันก็ไม่อาจจะวาดไว้ ยักษ์กีนีพี่สร้างหรืออย่างไร มาพาไปไม่เกรงข่มเหงกู รางรำเพิงถึงจะไปไม่ไกลนัก จะตามหาคอกินเหมือนชิ้นหมู โมโหหุนพรุนออกนอกประตู เที่ยวตามดูลอยลงในคงคา กระโดดโครมโถมว่ายสายสมุทรอุตลุดดำดนเที่ยวค้นหา ไม่เห็นผัวกลัวไปได้แต่ปา ควักลูกตาสืบเลือดด้วยเดือดดาลก้อยมีแรงแรงฤทธิ์คำร้อนร้อง ตะโกนกองเรียกหาโยธานฝ่ายปีศาจราชทูตพูดพรายพรานโอลมานขึ้นมาในสาชน อสุรีผีเสื้อจึงซักถามมึงอยู่ตามเขตแขวงทุกแห่งหน เห็นมนุษย์นวลละอองทั้งสองคน มาในวนวังบ้างหรืออย่างไร ฝ่ายพวกผีที่อยู่ทิศทักษิณ ครั้นได้ยินจึงแจ้งแถลงไข เอ็นเงือกพามนุษย์รีบรุดไป ทางทิศใต้แต่เมื่อคืนวานซืนนี้ ถ้านึกร้ายหมายจะตามก็ข้ามเด็ก ด้วยลูกเล็กเลือตัวไม่กลัวผี เห็นจะไปได้ครันจนวันนี้ ด้วยท่วงทีรีบร้อนไม่นอนใจ นางผีเสื้อเลือโกดโลดตะลึง โอดังหนึ่งยุคนคุณสลาย ลุยทะเลโกมกรามออกตามไป สมุทรไทยแทบจะล่มตะล่มทลาย เหล่าระมอเกาะขวางหนทางยักษ์ ภูเขาหักหินหลุดสุดสลายเสียงครึกครื้นครืนกลุ่มขึ้นกลุ่มกายผีเสื้อร้ายรีบรุดไม่หยุดยืน